จับได้ อันนี้ไม่มีการจับแล้วเพราะว่าไม่ไม่เหมือนไง
ครับ
รู้อยู่แล้วว่าไม่เหมือนเขารับรองของกันหมดเลย
ขายขายดีไหมครับไอเด็ด
มันประชาชนชอบมากช้างเนี่ยมันจะชอบหมดเลย
นี่ไงงวงมันนี่ไง
เหรอครับ
งวงช้างอันนี้ขึ้นเห็นไหม
ลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็น
ของของจีนไม่ไม่หมดคนประชาชนทั้ง
ต่างชาตินะครับ อ๋อคน
ประชาชนเป็นล้านล้านคนอ่ะเขาก็ใส่กันหมด
นัก อ๋อเป็นนักท่องเที่ยวทั่วไปเนี่ยเนาะ
มันเขาเขาชอบมากเขาก็เลยจีนก็เลยทำออกมา
ส่วนมากจะของจีนขายดีหรือของไทยขายดีเหมือนกัน
เหมือนกันเหมือนกัน มันของจีนมันมาปลอมไทยอ่ะ
อ่า
อันลิขสิทธิ์จะต้องไม่เหมือน
แต่แต่แต่มันลายไม่เหมือนกันนะเนาะอ๋อ
อันนี้ของไทยกับของจีนคะเนี่ย
อันนี้อันนี้จีนพวกตัวขึ้นตัวลง
อ๋อ
เออตัวตัวขึ้นตัวลงเนี่ยไม่ต้องของจีน
อ๋อ
อ๋อค่ะ
เขาไม่ให้ทำเหมือนกัน
ครับ แต่ขายดีมากนักท่องเที่ยวมาส่วนใหญ่จะซื้อเนาะ
เขาเขาชอบมากมันช้างนี่มันเป็นประเพณีของไทยไงช้างช้างช้างเนี่ย
ครับ อืม
เด็กๆก็ชอบว่าเด็กๆยังชอบเลยว่าช้าง
ใช่ใช่ผู้ใหญ่ก็ชอบแล้วอยากจะหาซื้อใส่เหมือนกันนี่ อ๋ออันนี้จะเป็นของจีน
มันเป็นตัวงอกตัวขึ้นตัวลงแล้วเป็นของจีน ต้องแตกต่างกัน
ได้ขายดีมานานหรือยังครับ
โอ้ตั้งแต่เริ่มเขาทำมาก็ขายดีทั้งทั้งวันนี้ทั้งถึงวันนี้
ประมาณนั้นประมาณเมื่อไหร่ครับ
ก่อนโควิดอ่ะ
ประมาณ ปีที่แล้วอ๋อก็โควิดแล้วเหรอครับ อ๋อแล้วช่วงช่วง
โควิดไม่ได้ขายสามปีแล้ว
อ๋อ
ก่อนโควิด
ก็แต่ก่อนโควิดสี่สามสี่ปีแล้วเนาะ อ๋อแล้วยิ่งช่วงนี้ที่ขายดีไหมเพราะเห็นกระแสมาแรงมาก
ก็ขายดีอยู่
อืมครับ
สวยนะนี่
ก็มามาส่ง
อันนี้ของจีนของจีนของประเทศจีนเขามาแล้วมันจะมีพ่อเลี้ยงใหญ่รับอีก
อ๋อแล้วก็รับรับช่วงมาอีกที
แล้วก็แล้วก็ไปรับที่เขามาเป็นมัดเป็นมัด
ครับ
จะมีพ่อเลี้ยงใหญ่อีกคนนึงอ่ะ
อ๋อก็คือเป็นเป็นเอเย่นใหญ่ออกมาแล้วเราก็รับช่วงเรามาขาย
อันนี้ใหญ่เอามาเลยคนจีนห่อ
ขายกันเยอะไหมครับที่ด่านนี่
ก็ขายกันทุกยาว
ถุงไว้แค่ถุงสองเนี่ยก็ไม่พอหรอก
อืม ว่าขายกันเยอะไหมครับ คนคนขายกางเกงเงี้ย
เยอะ
สักกี่กี่ราย
มีทุกร้านเลย <laughs> ทุกร้านเลย
มีทุกร้านเลยอ๋อ ขายดีมากเลยงั้น
มันมีสิทธิ์ขายได้
ครับ
ทุกร้าน